นิดนึงก็ยังดี นะ ว่ามันมาจากการกระจายอำนาจจากไหนมาจากกฎกระทรวงนิดนึงก็ยังดีนะครับไม่ได้บอกว่าผมจะบริหารงาน4ฝ่ายดังต่อไปนี้ไม่ได้ นิดนึงเอามานิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้เรียนเป็นฐาน SBM เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ก็ถ้าเอาก็ต้องจำให้ได้5ขั้นตอนนะครับของโรงเรียนเป็นฐานนะครับ ผมเหมือนว่าตุ๊จะมาให้ผมจำเยอะแยะ <laughs> ครับสุดท้ายก็จะมา เรามาอยู่ที่ตัวเราเมื่อกี้คือภาพรวมขององค์กรใช่ไหมสุดท้ายก็จะมาจบที่เราว่าเราจะเป็นผู้นำแบบไหนนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราจะคุยกันภาคบ่ายเสร็จแล้วก็จะ ทีนี้แล้วก็ผมก็จะมาให้ตรงนี้ว่าหลักการสรุปตรงนี้ก็อันนี้ก็คือ ควรจะพูดในข้อสอบด้วยครับที่เราจะทำนี่ครับสิ่งสำคัญนะครับของวงการศึกษาเลยนะครับผมนะจำได้ไหมครับ4ตัวครับผม ข้อใดไม่ใช่ออกข้อสอบเกือบตายจำไม่ได้นะครับ มันหลอกอะไรเรารู้ไหม
ที่ ที่ดีที่ถูกต้อง และก็ได้
ช่วงหนึ่งชอบหลอกว่าอะไร มีคติที่ดีต่อบ้านเมืองนะเจอข้อสอบใช่ไหม เคยเห็นนะ ข้อกอไก่มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง หาเกือบตาย ข้อขอไข่ก็ถูกคอควายก็ถูกงองูก็ถูกที่ไหนได้มันหลอกว่าถูกต้องเป็นที่ดีครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็จะจบด้วยตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือสำคัญในการเขียนนะครับของตนของคนของงานนะว่า เขียนยังไงครับแล้วก็ ตัวใช้กระบวนการทั้งหมดองค์กรเราต้องยึดหลัก ธรรมาภิบาลเพราะว่าเราเน้น ITA ใช่ไหมครับตอนนี้ ITA ของโรงเรียนก็ทำ ITA ของเขตพื้นที่ก็ทำถูกต้องไหมครับ ITA ขององค์กรเอกชนอะไรทำหมดเน้นของความโปร่งใสนะครับ สุดท้าย เราจะพัฒนาครูอย่างไรพัฒนาเด็กอย่างไร คือเราแค่เอาแค่เกริ่นมาก็พอครับว่าเราต้องการให้ครูเป็นศตวรรษที่21แล้วก็ครูต้องเป็นโค้ชครูต้องเป็น อะไรอ่ะ สอนแบบ Active Learning ครูต้องใช้ชุมชนในการเรียนรู้สุดท้ายส่งผลสุดท้ายคือ 3R 8C ของผู้เรียน นะครับแล้วก็สุดท้ายครับอันนี้ต้องเอามาครับเพราะว่าเรื่องใหม่ล่าสุดก็คือนโยบายของเราก็คือมีอยู่4ตัวใช่ไหมครับเราอ้างถึงถ้าโจทย์ออกมาปุ๊บโจทย์พูดถึงเรื่องอะไรเอานี้ไปจับเลยแล้วก็บอกว่านโยบายการศึกษาที่เก่านี้เราก็จะต้องทำอย่างนี้แล้วก็จุดเน้นนะครับจุดเน้นก็คือ นะครับ learning loss ก็คือว่าระยะถดถอยนะครับก็คือจะเป็นทุกอย่างนะครับตัวนี้ก็คือ9จุดเน้น สุดท้าย อันนี้ ก่อนจะพักเที่ยง ทำไมถึงไม่ได้คะแนน เนื้อหาสาระที่ตอบไม่ตรงกับประเด็นคำถาม นะครับ เขียนออกไปเยอะมากแต่ไม่มีสักนิดเลยที่ตรงกับอาจารย์ ที่อาจารย์ถาม นะครับอันนี้ก็ไม่ผ่าน นะ รุ่นผมก็มีรุ่นที่แล้วก็มีนะรุ่น7ใช่ไหม รุ่น7ก็ไม่ผ่านนะหลักการบริหาร นะครับ ต่อไปเนื้อหาสาระขาดที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ ไม่มีทฤษฎีเลย ไม่มีแนวคิดอะไรเลย แล้วก็ไม่มีเหตุผลของผู้ตอบเลยว่าทำไมถึงเอาทฤษฎีเข้ามานะครับขาดหมดเลยนะครับ ต่อไปเนื้อหาเต็มไปด้วยทฤษฎี แต่ apply ไม่เป็น เอา MBO มาผมใช้ MBO บริหารโรงเรียนจบแค่นี้ นะตรงโดนข้อ3อ่ะ ข้อ4เขียนสั้นมากอ่ะ ผมเป็นคนดีครองตนครองคนครองงานผมจึงใช้ put right man on the right job ตอบสั้นข้อ4ไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่คือคนที่ไม่ได้คะแนนจริงๆนะครับ คือตอบ ลองเขียนดูอ่ะถ้ากลับไปบ้านถ้าเขียนไม่ถึง10หน้า ลองไปเขียนดู ลองเขียนไม่มีที่มาที่ไปเขียนแค่ บรรยาย ยกไอ ทฤษฎียกเทคนิคยกภาวะผู้นำของเราแล้วจะทำยังไงเงี้ยลองดู แล้วก็ แบบการตอบนะครับเวลาเราเขียนอันนี้กรอบงานอันนี้ผมตีกรอบให้แล้วนะ ต้องมีข้อมูลทางการบริหารการศึกษาก่อน เช่นนโยบายพรบ การแบ่งงานการแบ่งกระทรวง3อันอ่ะกลางส่วนกลางเขตส่วน อะไรอ่ะไปดูมานะ ระบบสารสนเทศก็คือทฤษฎีทั้งหมด นะเสร็จแล้วก็มาความรู้ที่เรามีแล้วก็มาประยุกต์ ใช้แล้วก็มีความรู้อะไรบ้างที่เรามาสอดแทรกนะ อันนี้แล้วก็สุดท้ายจริงๆเลยนะครับก็ ตรงนี้นะ จุดมุ่งหมายวางโครงเรื่องความเป็นเอกภาพใช้แผนผังความคิดนะครับใช้แผนภูมิก้างปลาให้เขียนอยู่ในกระดาษของเราเลยนะครับยิ่งเราเขียนเท่าไหร่เราได้จำนวนหน้าเท่านั้นกลางปลาให้มันใหญ่ๆเลยถูกไหม นะ ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราสู่ฟังสุดท้ายนะครับ ข้อ3สำคัญสุดนะครับเราแบ่งให้ได้ว่าอันนี้เป็นส่วนนำ ส่วนนำก็คือวิเคราะห์โจทย์อะ ส่วนเนื้อหา ทฤษฎี apply อะไรต่างๆสุดท้ายต้องสรุป3 4 5 บรรทัดนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยไม่สรุปไม่มีคะแนนนะครับข้อนั้นต้องสรุปนี่คือส่วนสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งอาจารย์วินัยผมถ้าจะเป็นอย่างนี้เลย3ส่วน นะครับ3ส่วน นะครับ ก็ ต้องใช้ความรู้มากๆนะครับ อ่านแล้วเขียนเขียนแล้วเขียนอีกนะครับถึงจะประสบผลสำเร็จ นะครับ ก็ชีตนี้ก็ตั้งใจทำให้กับพวกเราเพราะไม่เคยทำให้ที่ไหน นะก็เอาไว้ทีนี้มีเดี๋ยวก่อนที่เราจะพักทานข้าวแล้วก็ ลองดูว่าข้อสอบที่ผมทำมานะ